ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็คนในบ้าน แล้วก็สุขภาพของคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงนี้ คุณคิดเรื่องงาน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องหาเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะ คุณมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจวันนี้ อย่าใจร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะ ใจร้อนหงุดหงิดง่ายระวังนิดนึง นะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องกังวลใจนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องงานเร่งหางานเร่งหาเงินเพราะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณด้วยนะคะ หลายๆคนช่วงนี้นะคะ เราอาจจะ ดื่มเยอะกินเยอะนะคะ อาจจะแบบมีการเลี้ยงสังสรรค์บ่อย จนไม่มีเวลาแม้แต่จะพักผ่อนนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้ม สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ หนึ่งห้าสาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ